มีนโยบายการยุบโรงเรียนขนาดเล็กนะครับจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงเรียนเลยทีเดียวนะครับทั่วประเทศโดยโรงเรียนที่จะโดนยุบนั้นก็จะเป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็กและก็มีจำนวนของเด็กนักเรียนน้อยกว่าที่กำหนดไว้นะครับ
ครูครับ โรงเรียนเราจะโดนยุบไหมครับ
สงสารก็แต่เด็กๆนะคะครู
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
โรงเรียนนะเป็นของชุมชน เราน่าจะให้ชุมชนมีส่วนร่วมนะคะ
เรามาโรงเรียนเมื่อที่ทุกวันแล้ว ซึ่งมาดูแลแหล่เด็กแหล่เลยอย่าให้โรงเรียนทุกยุบมัน รัฐบาลไม่ดูแลก็อดราช่วยกันเอง
ผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆอันนี้ถ้าไม่ได้รับคำแนะนำดีๆจากท่านนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เอาละพอเรามันเพื่อก็ต้องช่วยกันแหละช่วยกันให้โรงเรียนไปได้ดีมีได้แค่ว่านั่นก็ต้องปรับปรุงแก้ไขช่วยกัน ให้โรงเรียนได้อยู่กันไปเรื่อยกับชุมชนของเราได้เด็กได้มีความรู้ความสามารถเหมือนกับโรงเรียนที่อื่น
ศาลเจ้ากงที่มามาจากเมืองจีน มากับเรือสำเภา สมัยนั้นนะ มาเรือสำเภาครบมาสำเภาซึ่งกาเลย
เบเกี้ยวทำไมต้องเรียนรอบศาลเจ้าอ่ะ
อ่านี่แหละ ตอนแรกกัน นะ ตอนแรกก็ว่าที่ตั้งศาลเจ้าคือว่าให้คนจีนได้กราบไหว้บูชาเป็นของศักดิ์สิทธิ์
อ่ะเด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้อยากรู้อะไร เดี๋ยวถามคุณน้านะคะ แล้วอวนดักปลากับอวนกุ้งนี่ใช้อวนเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแล้วต่างกันยังไงคะ
จ้ะ
เด็กๆฟังให้ดีนะคะ
มันก็แตกต่าง นั่นอวนปลามันว่าตาน่ะเล็กกว่า ถ้าว่าไปจับปลาใหญ่อย่างเนี้ยนะนะมันต้องมีอวนปลากระพงปลากุเลา
ว่าไงผมพ่อลองทำ
ได้จ้ะ
อ้าวน้องดีมสนุกไหมลูก
ถึงโรงเรียนผมจะเล็ก แต่ห้องเรียนผมก็ใหญ่ ใหญ่มาก